ขอชี้แจงเรื่องการที่ย้ายพรรคจากเพื่อไทยมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ เรื่องแรกเลยมีคนถามว่าผมไม่มีอุดมการณ์ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเหตุผลในการที่ผมมาทำงานการเมือง เพราะว่าผมเกิดมากับคำว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนามา 40 ปีแล้วจะให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศพัฒนาการทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ต้องสมัครเข้าไปอยู่ในพรรคการเมืองผมเองก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเขามีทีมเศรษฐกิจที่เก่งผมก็ได้เข้าไปเรียนรู้งานกับผู้ใหญ่หลายท่านเช่นคุณหมอสุรพงษ์หมอเลียบหมอมีดรกิตติ แล้วก็อาสาตัวเข้าไปสมัครเป็นผู้แทนลงสสเขตเยาวราชการสมัครจะต้องมีวิธีการสอบ ซึ่งเราก็ต้องทำการบ้านมาเยอะเพื่อให้ผ่านการทดสอบ และผมก็ผ่านการทดสอบหลายครั้งจนกระทั่งพรรคประกาศตัวให้เป็นผู้แทนพรรคก็บอกว่ามีนักเรียนทุนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนพรรคอีกคนหนึ่งซึ่งผมเนี่ยก็ต้องกลับเข้าไปสอบใหม่ผมเองก็มองว่าไม่เป็นการยุติธรรมทีนี้ผมก็เห็นว่ามีอีกโรงเรียนที่เปิดอยู่เข้าไปสอบแล้ว ปรากฏว่าครูใหญ่กับผมเนี่ยเข้ากันได้ดี ผมก็เลยไปสมัครอยู่กับอีกโรงเรียนหนึ่งหรือพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองแล้วก็โรงเรียนนี้แง่มุมทางด้านเศรษฐกิจก็ตรงกับผมหลายอย่างคือใช้กลไกตลาดในการนำเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจไปข้างหน้าให้เอกชนทำงานเยอะๆรัฐบาลยุ่งน้อยๆผมก็เลยขออาสาเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของเขตเดิมนะครับก็คือเยาวราชทีนี้ใครบอกว่าอุดมการณ์แตกต่างกัน ผมก็ต้องเรียนว่าอุดมการณ์ที่สำคัญของผมคือต้องการพัฒนาประเทศนี้ให้เจริญ ส่วนเรื่องว่าอุดมการณ์ทางสีการเมืองไม่ว่าจะเป็นแดงน้ำเงินเหลืองส้มอะไรต่างๆ ผมไม่ได้คุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ เพราะว่าผมคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ความคุยกันรู้เรื่องไม่ทะเลาะกันไอการที่แต่ละคนเนี่ยเขาเข้ามามีความเห็นแตกต่างกัน เป็นเรื่องยอมรับได้ แต่ว่าต้องไม่ทะเลาะกันจนประเทศชาติเสียหาย เพราะฉะนั้นผมอยู่ที่ไหนผมก็ได้ทำงาน ต้องขอบพระคุณหลายคนที่สนใจเป็นห่วงรวมถึงคิดแทนผมว่าผมเนี่ยเปลี่ยนไป ผมไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เป็นคนเดิมที่ยังรักประเทศนี้ยังอยากเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผมได้ทำงานในสิ่งที่ผมชอบครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ